ยังไงก็ไม่ต้องการพวกเขาอยู่แล้ว ใครจะไปสนเกมโง่ๆพวกนั้นกัน
ฮินาโกะ พี่ก็นึกว่าเล่นอยู่กับเพื่อนซะอีก
พวกเขาไม่อยากเล่นกับหนูอ่ะเพราะหนูเล่นแต่กับเด็กผู้ชาย ฮะ
งั้น หนูก็มาเล่นกับพี่แทนดีไหม
ฮะจริงเหรอคะ
ขอบใจที่รอนะ
พี่คะ
มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
อืม แค่นึกถึงเรื่องอะไรนิดหน่อยนะคะ ก็แบบพี่นะ ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กพี่ก็ คอยดูแลหนูตลอด
ฮินาโกะ พี่
นี่ค่ะ อันนี้ให้พี่นะ
สวยจังเลยจ้ะ ขอบใจนะ
เมืองหาผี F ให้เสียงภาษาไทยโดย Take One จัดทำมอดโดย แปลเกมสู่ฝัน
ฮินาโกะ กล้าได้ยังไงมาพูดกับพ่อแม่แบบนี้
ที่รักคะใจเย็นๆก่อนนะคะ
อย่างน้อยจุนโกะก็ยังรู้จักเคารพกัน ทำไมแกถึงไม่หัดเอาอย่างพี่ แกคิดจะไปไหน ยังพูดไม่จบนะฮินาโกะ
ที่รักได้โปรดฮินาโกะคงเข้าใจแล้ว
ถ้าเข้าใจแล้วทำไมไม่ยอมฟังล่ะทำไมใช่เพราะเธอตามใจมันมากเกินไปมันคงไม่เสียคนแบบนี้
ฮินาโกะอย่าเพิ่งไปเลยนะพ่อเขาแค่เป็นห่วงลูก
หนูจะไปหาเพื่อนค่ะ
รีบกลับบ้านด้วยนะลูกเข้าใจไหม
ขอโทษนะคะ มีใครอยู่ตรงนั้นไหม
คนทรยศ
ซากุโกะ
จะไปไหนน่ะ ปกติไม่มาแถวนี้นี่นา
มีรถมาจอดขวางทางนะ
ไปจิสุรุยะเหรอ
ฉันแค่อยากหาเพื่อนคุยสักคน
เดี๋ยวตามไปนะ โอเคไหม
อืม เจอกันนะ คนทรยศ
ไง คู่หู
ชู
ฉัน
หืม พูดอะไรบ้างสิ
แล้วเธอล่ะไม่มีอะไรจะพูดบ้างเหรอ
ฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีเหมือนกัน
อ๋อ สมกับเป็นฮินาโกะ อย่างเธอคงไม่ปล่อยให้เรื่องมันเกิดขึ้นหรอกนะ แต่ไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหน ฉันก็จะคอยอยู่ข้างเธอเสมอ
ชู
ชูคุงขอบใจที่รอนะ ฮินาโกะก็อยู่เหรอ
ริงโกะ
ไหนนั่งคุยอะไรกันอยู่เหรอ
เออ อืม
เออ ไม่มีอะไรหรอก
เธอบอกว่าอยากจะคุยกับใครสักคนน่ะ
อืม มันคงช่วยได้นะ
โอ้ <laughs> ยินดีรับใช้ค่ะท่านหญิง <laughs> นี่ถ้ารู้ว่าเธอจะมานะฉันจะเอาหนังสือที่ยืมไปมาคืน
<laughs> ไม่ต้องรีบคืนก็ได้นะ ตอนที่ให้เธอยืมไปก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้คืนนะ
พูดแบบนี้หมายความว่าไง เธอหัวเราะอะไรกันฮะเธอก็มีของของเขาด้วยนี่ใช่ไหมะฮะ
เดี๋ยวนะฉันยืมอะไรไปเหรอ อ๋อ นี่ฮินาโกะ ฉันไม่ต้องคืน500 เยนที่ติดเธอก็ได้ใช่ไหม
ไหนล่ะที่ว่าจะคืนพร้อมดอกเบี้ยนะ
ฉันไม่เคยพูดแบบนั้นเธอไม่มีหลักฐานว่าฉันพูด
โอเค พอแล้วถ้าฉันให้เธอยืมอะไรเธอต้องเซ็นสัญญายืมของให้ฉัน
อย่าใจร้ายไปหน่อยเลย
อ๋อใช่เธอได้ฟังโชว์เมื่อคืนไหม
ได้สิแต่ฉันหลับอ่ะ
ทาคุโกะเมื่อไหร่เธอจะโตเนี่ย
อ๋อเธอล้อฉันแบบนี้เหรอ ฮินาโกะ
ขอโทษว่าไงนะ
คนทรยศ
ฮินาโกะ
ฮินาโกะอย่ายอมแพ้
พี่เหรอ
เอาไงต่อ
รินโกะ ซากุโกะ หยุดนะ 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 ตอนที่เธอยังเด็กๆ เธอฝันอยากมีชีวิตที่แตกต่าง ครอบครัวที่เปิดร้านขายขนมหวาน ไม่ใช่คนเฝ้าศาลเก่าๆแบบนี้ แต่ที่นี่ตอนนี้เป็นของเธอทั้งหมดนะ มีขนมลูกอมมากเท่าที่เธอต้องการเลย หลับฝันดีนะ ซากุโกะ กลับบ้านไปซะ วันนี้ร้านปิดแล้ว ซากุโกะ ถึงแม้ ตอนนี้เธอจะไม่อยู่ ฉันก็จะรักษาสัญญา ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
เมืองห่าผี F ให้เสียงภาษาไทยโดย Take One จัดทำมอดโดย แปลเกมสู่ฝัน